มาดูการขับเคลื่อนสวัสดิการขั้นพื้นฐานให้กับกลุ่มชาติพันธุ์มันนินะคะ ที่จังหวัดยะลาค่ะ หลายภาคส่วนบูรณาการพัฒนาคุณภาพชีวิตและส่งเสริมการเข้าถึงสวัสดิการขั้นพื้นฐาน เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจให้กับกลุ่มชาติพันธุ์มันนิค่ะ ที่วัดเขาน้ำตกตำบลตลิ่งชันอำเภอมะนังสตาจังหวัดยะลา ปลัดจังหวัด นายกเหล่ากาชาดจังหวัดยะลา พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดยะลา นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดยะลา ศึกษาธิการจังหวัดยะลา ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดยะลา ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการจัดการศึกษา และมอบถุงยังชีพแก่กลุ่มชาติพันธุ์มานิ หรือโอรังอัสลี เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ
โดยทางจังหวัดครับได้เตรียมแผนขับเคลื่อนการสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับกลุ่มชาติพันธุ์ทางด้านวิถีชีวิตวัฒนธรรมสิทธิขั้นพื้นฐาน และการได้รับการปกป้องช่วยเหลือส่งเสริมด้านอาชีพ เพื่อให้สามารถอยู่ร่วมกับสังคมได้ตามศักยภาพ การดูแลด้านการศึกษาบุตรสนับสนุนช่วยเหลือด้านปัจจัย 4 รวมทั้งการจ้างงานด้วยการส่งเสริมการปลูกพืชผักเพื่อเป็นแหล่งอาหารครับ